สวัสดีครับ มาทำคลิปจุดตะเกียงเจ้าพายุกระเช้าเล็กครับ Everbright สามร้อยห้าสิบ ของเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบนะครับ นี่ครับทำเรียบร้อยหมดแล้วครับ ทดสอบระบบลมนี่ก็จะจุดทดสอบแสงของตะเกียงนะครับ ว่ามันจะสมบูรณ์ไหม นี่ครับ แอลกอฮอล์ใส่ถ้วย ในถังเนี่ยเติมน้ำมันก๊าซ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เต็มคอขวดเบียร์เลยครับ แล้วใส่เข้าไปในถังนี่ เข็มในตำแหน่งปิดชี้ขึ้นนะครับ ชี้ขึ้นเข็มขึ้นจุดครับ เราสูบมาชุบแอลกอฮอล์ร้อยครับ ไม่ต้องรีบนะครับ จุดตะเกียงเจ้าพายุ พอตะเกียงเจ้าพายุเป็นตะเกียงระบบลมทำงานผ่านหลักความร้อน เพราะฉะนั้นหลักต้องร้อนครับ ไม่ต้องรีบครับ เมื่อเราเริ่มจุดเผาไส้ ไส้ของตะเกียงก็จะดำครับ จนดำทั้งลูกอะครับ แล้วหลังจากนั้นน่ะ ไส้มันก็จะเริ่มขาวครับ แล้วก็ขาวไปทั้งลูกแล้วครับ แต่ว่าเราก็จะเผาหลักไปเรื่อยๆ จนกว่าหลักจะร้อนนะนะครับ เนี่ยครับ ไส้จากดำเต็มลูกแล้วนะครับ ก็จะเริ่มขาวแล้วครับ คือตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยหากหลักไม่ร้อนเนี่ย เราจะไม่ปั๊มลมเลยนะครับ เราจะไม่ปั๊มลมรอนะครับ รอจนกว่าหลักจะร้อนครับ แอลกอฮอล์พร่องก็เติมถ้วยที่สองครับ เผาต่อครับ เห็นไหมครับไส้ก็เริ่มขาวจุดขาวไปทั้งลูกแล้วนะครับแต่เราก็ยังเผาหลักต่อไป เพื่อรอให้หลักร้อนนะครับเพราะว่ากระบวนการต่างๆของตะเกียงเจ้าพายุเมื่อทำงานแล้วเนี่ย หลักต้องร้อนครับถ้าหลักไม่ร้อนก็ปัญหาเกิดเยอะแยะเลยครับเพราะฉะนั้นรอหลักร้อนอย่างเดียวไม่ต้องรีบครับ เนี่ยครับอาจจะต้องรอ ช้าหน่อยเพราะว่ากระบวนการของตะเกียงเจ้าพายุน้ำมันก๊าซเนี่ยคือหลักต้องร้อนอย่างเดียวครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบครับ แล้วตะเกียงก็จะจุดติดสมบูรณ์เลยครับกระบวนการ จุดติดระบบลมก็จะเดินแบบสมบูรณ์เลยครับใช้งานได้ปกติ ไม่ต้องรีบครับ พอพองถ้วยที่สองก็เติมถ้วยที่สามเลยครับ แล้วก็รอครับ แล้วก็สูบมาใส่กระบอกครับ นี่ครับปิดฝาถังให้แน่นนะครับปิดวาล์วลมให้แน่นเริ่มสูบครับ นี่ครับ พอเติมลมแล้วไปไปประมาณห้าสิบทีก็ เข็มอยู่ในตำแหน่งปิดนะครับแป้นปิดอยู่ในตำแหน่งปิดชี้ขึ้นเข็มขึ้นอยู่ในตำแหน่งปิดนะครับ เปิด เปิดคือหมุนขวาหนึ่ง quarter ครับเก้าสิบองศาแล้วเสียงลมจะเดิน แล้วตะเกียงจะติดเลยครับเปิดนะครับหมุนขวาครับ นี่ครับเสียงลมเดินแล้วครับ ตะเกียงติดแล้วครับ นี่เป็นการจุดติดครั้งแรกของตะเกียงตัวนี้นะครับ นี่ครับตะเกียงจุดเห็นไหมครับ แสงกลมแล้วครับแล้วเราก็เพิ่มลมครับ นี่ครับพอแสงสุดนะครับลูกไฟกลมเต็มลูกเราหยุดเลยครับ เนี่ยครับ อ่า อันนี้ใช้ได้แล้วนะครับตอนแรกก็คือว่า ระยะของนมหนูกับตะเกียงกับตีนคอม้าเนี่ยครับ ของตะเกียงตัวนี้มันไกลเกินไปแต่ว่ามันก็ใช้งานได้ปกตินะครับไม่ต้องเปลี่ยนคอม้า นี่ก็แจ้งท่านเจ้าของเลยครับมีแสงสุกแล้วครับสบายครับแล้วก็เลี้ยงแอลกอฮอล์ นี่ครับ อย่าลืมนะครับจุดตะเกียงเทสเนี่ยอย่าลืม อย่าลืมปิด เห็นไหมครับพอใส่หัวนอกแล้วแสงไม่ drop เลย ถ้าแสงไม่ drop ก็คือตะเกียงกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วครับ นี่ครับ คราวนี้ก็พาไปจุดที่ไหนก็ได้แล้วครับ ตะเกียงตัวนี้กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วครับ นี่ก็ถ่ายคลิปแจ้งนะครับเพื่อเป็นข้อมูลเป็นกรณีศึกษาสำหรับผู้ที่ชอบตะเกียงเหมือนกัน สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ สวัสดีครับ